หนุ่มไทยกรี๊ด ปุยยี่ นางแบบเซ็กซี่เบอร์หนึ่งเอเชียเช็คอินภูเก็ตลงรูปแซบร้อนกว่าอากาศ เรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มๆแฟนๆชาวไทยกรี๊ดตามๆกันหลังในไอจีของนางแบบสาวชาวมาเลเซียเสี่ยวปุยยี่หรือมิส ปุยยี่เซ็กซี่สตาร์หมายเลขหนึ่งของเอเชียในยุคนี้โพสต์ภาพเซ็กซี่ร้อนฉ่าริมชายหาดเกาะเฮจังหวัดภูเก็ตแถมอัพไอจีสตอรี่รัวๆระหว่างที่เธอมาเที่ยวพักผ่อนในประเทศไทยส่วนแต่ละช็อตแต่ละรูปที่สาวปุยยี่ลงรูปเช็คอินก็เรียกได้ว่าทำเอาอากาศที่ร้อนอยู่แล้วระอุยิ่งขึ้นไปอีกเริ่มจากรูปในชุดบิกินี่สีม่วงที่มันดูจะเล็กกว่าสัดส่วนไปเยอะรวมไปถึงรูปยามราตรีที่เจ้าตัวขอโหนรถกระป๋อแต่งเครื่องเสียงเสียงชมเมืองภูเก็ตยามค่ำคืนด้วยท่วงท่าที่เซ็กซี่เกินบรรยายส่วนใน ไอ จี Story สาวปุยยี่ก็ถ่ายลงรัวๆไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศตอนล่องเรือชมทะเลตะกร้าของว่างที่มีกล้วยและขนมขบเคี้ยวของไทยหลากหลายยี่ห้อพร้อมกับกล่องทิชชู่ที่เธอขอเอามาเป็นที่วางกระจกตอนแต่งหน้าและก็ไม่ลืมจะเซลฟี่ตัวเองแบบปังๆตอนที่ล่องเรือด้วยล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งลงสตอรี่เช็คอินที่เกตท่าอากาศยานภูเก็ตจึงเป็นที่คาดการณ์กันว่าสาวปุยยี่น่าจะบินกลับบ้านที่มาเลเซียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยงานนี้หนุ่มๆที่คิดจะไปเจอสาวเซ็กซี่เบอร์หนึ่งตัวเป็นๆอาจจะต้องอกหักกันไปตามระเบียบ